คุณอย่าเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงเพื่อฉันอีกเลยนะคะ ฉันรู้ว่าคุณกำลังลำบากใจมาก แต่ถึงยังไงคุณก็เป็นคนของพวกมัน แล้วถ้ามันรู้ว่าคุณกำลังคิดจะหักหลัง พวกมันไม่ปล่อยคุณไว้แน่
เราต้องหาทางหยุดเรื่องนี้ให้ได้ เพราะตอนนี้เนี่ยตำรวจก็ลำบากใจ เพราะท่อน้ำเลี้ยงของเขาเยอะมาก คงปิดปากผู้ใหญ่หลายคนให้พูดไม่ออก กี่คดีแล้วอะที่คนของเสี่ยชลันโดนจับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครกล้าเป็นพยาน
กูรู้ กูเองนี่แหละ ที่เป็นคนส่งท่อน้ำเลี้ยงให้ป๋า
ไอ้นนท์ กูรู้นะเว้ย ว่ามึงพยายามหาหลักฐานเพื่อเคลียร์ตัวเองออกจากธุรกิจผิดกฎหมายของเสี่ยชลัน แต่มึงต้องรีบแล้วนะ เพราะถ้ายิ่งนานไปกว่านี้เนี่ย มึงเองจะไม่รอด
ลุงเห็นด้วยนะ ถ้ายิ่งนานไป นนท์ก็จะเป็นหุ่นเชิดให้เขา แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น เสี่ยชลันกับลูกสาวเขาลอยตัวแน่นอน แล้วนนท์ก็จะกลายเป็นแพะรับบาป แล้วที่สำคัญนะ เสี่ยชลันนะเป็นคนเลือดเย็น ถ้าเขาฆ่าผู้หญิงคนนั้นได้ เขาต้องกดดันนนท์ ใช้คนที่นนท์รัก มาเป็นเครื่องต่อรองแน่นอน
ไอ้นนท์ งั้นวันนี้กูกลับก่อนแล้วกัน ลุงครับ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ ได้
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ
นี่ คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถึงยังไงผมก็ไม่มีทางปล่อยให้พวกมันเนี่ยมาทำอะไรคุณได้อยู่แล้ว
คุณชานนท์ คุณอย่าเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงเพื่อฉันอีกเลยนะคะ ฉันรู้ว่าคุณกำลังลำบากใจมาก แต่ถึงยังไงคุณก็เป็นคนของพวกมัน ถึงคุณจะอยู่กับพวกมันเพื่อหาหลักฐานเคลียร์ตัวเอง แต่ถ้าพวกมันรู้ว่าคุณกำลังช่วยพวกฉัน แล้วถ้ามันรู้ว่าคุณกำลังคิดจะหักหลัง พวกมันไม่ปล่อยคุณไว้แน่
ถ้าผมไม่ทำอะ วันหนึ่งผมก็จะกลายเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟีย แล้วผมเนี่ยก็ต้องไปทำมาหากินอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นเขาอย่างนั้นเหรอ แล้วปลายทางอะ ผมก็ต้องเข้าคุก หรือไม่ก็ต้องถูกยิงตายอะ อย่างน้อยนะ ถ้าผมลุกขึ้นสู้ ผมยังมีโอกาสที่จะได้มีอิสระไง
แต่คุณกำลังตกที่นั่งลำบากเพราะฉันนะคะ
นี่ ไม่ใช่แค่คุณหรอกนะ ผมเอง ผมก็ทำเพื่อตัวเองเหมือนกัน มันเป็นเพราะว่าผมเนี่ย ไม่อยากจะไปยอมแพ้กับพวกความชั่วร้ายอีกต่อไปแล้วอะ หัวใจผมมันดื้อ นะ อย่าปล่อยมือกันนะ นะ
ค่ะ
ดวงตะเวนยังขึ้นทางทิศตะเวนออก
โอเค
ปัญหาในทุกๆอย่างก็ยังมีทางออก ใจสมสมที่เคยช้ำชอกสู่เด้อน้อง
คิดมากเลย
หากความเหงาเพิ่มพูนอยู่บนความเดียวดายที่เพิงสุดท้ายก็คือโตเจ้าของ พักแล้วสู่ไม่ดังในทุกเช้าแสงยังส่องผู้หน้าที่เจ้าของ ดังดวงตะเวน